สร้างเกาะในฝันนะครับผมใน ฟรีไฟธรรมดาได้หรือเปล่านะครับผมคำตอบคือ สวัสดีครับลุงเนส เอฟ เอฟ นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Garena Free Fire ไม่ max นะครับผมฟังดีๆนะฮะไม่ max นะครับและก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่เนสจะมาตอบคำถามว่า ฟรีไฟธรรมดานะครับผมมันสร้าง map ไม่ได้เหรอหรือว่าสร้างแมปคราฟแลนด์ได้หรือเปล่าสร้างเกาะในฝันได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่เนสจะมาตอบคำถามให้นะครับผมทุกคนครับก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันนะครับผมมาดูกิจกรรมตรงนี้กันก่อนนะฮะนี่ครับขุมทรัพย์อาม่าพารวยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับจนไปถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับผมเพียงแค่น้องๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับผมนี่ครับเห็นไหมเข้ามา login ในเทศกาลตรุษจีนตรงนี้นะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นะครับนี่ครับก็เข้ามา login เสร็จปั๊บนะครับเล่นครบ สามสิบ นาที หกสิบ นาทีก็จะได้รับโทเค็นไปในแต่ละวันนะครับผมก็คือ ห้า โทเค็นนะนะครับผมก็สำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับเราสามารถนำมาแลกนะครับนี่ครับเป็นของรางวัลหรือว่าไอเทมตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ ก็เข้ามาดูกันได้นะครับมีกล่องมี skin ปืนนะครับมีรูปมีอ่าร่มชูชีพนะครับมีบอร์ดแล้วก็มีกระเป๋ามีอ่า ระเบิดด้วยนะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับผมนี่ครับเล่นครบ หกสิบ นาทีเลือกรับไอเทมฟรีหนึ่งชิ้นได้เลยนะครับผมนี่ฮะก็ใครอยากได้ได้เสื้อก็มาเลือกกันเอาเองนะครับผมแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับเล่นครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับเลือกเพิ่มไปอีกหนึ่งไอเทมเลยฟรีๆนะครับผมนี่ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สามสิบ มกราคมนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมทุกคนก็สลับ เรื่องที่พี่เกริ่นไว้เมื่อต้นคลิปนะครับผมก็เรื่องของการสร้างแมปคราฟแลนด์นะครับผมหรือว่า สร้างเกาะในฝันนะครับผมในฟรีไฟธรรมดาได้หรือเปล่านะครับผมคำตอบคือ ตอนนี้พี่อยู่ใน ฟรีไฟธรรมดานะครับคำตอบคือ มันสร้างไม่ได้นะครับผมทุกคนครับแต่ แต่นะครับผมมีน้องๆถามเข้ามาหลายคนมากๆเลยนะครับถามพี่เนทมาว่าพี่แล้วเราสามารถเล่น map ของคนอื่นได้ไหมนะครับผมพี่บอกเลยว่าเล่นได้นะครับผมจะเล่นห้องของคนอื่นอย่างไรนะครับผมเราต้องทำตามขั้นตอนที่พี่บอกหลังจากนี้นะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะรู้ขั้นตอนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนทด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เนทด้วยนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับวิธีการเล่น map ของคนอื่นนะครับเช่นนะครับพี่เนทจะยกตัวอย่างนะครับเช่น ซี โฟร์ Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมเงินมือถือทุกระบบและเกมสุ่มของรางวัลมากมายพร้อมระบบเติมเงินสะดวกปลอดภัยทันใจรวดเร็วต้อง ซี โฟร์ Shop map ของพี่เองนะครับผมที่พี่ทำคลิปไปเมื่อหนึ่งวันก่อนนะครับผมนี่ครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหนี่ส่วนกระสุนพี่ได้มาสอนแล้วนะครับผมสร้าง map แบบไฮไลท์นะครับบัตรฟ้าด้วยนะทุกคนก็อ่าคลิกเข้าไปดูนะครับเราจะเล่น map ของคนอื่นได้อย่างไรนะครับผมก็คือถ้าเราไปเจอ อ่าคลิปหรือว่า สตรีมเมอร์หรือว่าคนไหนที่แบบแจกโค้ดนะครับผมนี่ครับพี่ได้แจกไว้ด้วยนะอ่าคัดลอกมาเลยนะครับอ่าคัดลอกนะครับแล้วก็กลับไปที่ Free Fire นะครับผม Free Fire ของเรานะทุกคนอ่าพอกลับเข้ามาใน Free Fire ของเรานะครับผม อ่าในหน้านี้นะครับผมอ่าสมมติเริ่มต้นเลย นะครับเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับผมก็ให้เรากดเข้ามาตรงหมวดทั่วไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่คราฟแลนด์นะฮะ ซึ่งเราต้องไปติดตาม map ที่เราจะเล่นก่อนนะครับผมก็ในส่วนของ map ที่พี่เนทเพิ่งลงคลิปไปเมื่อหนึ่งวันก่อนนะครับผมก็คือ map คราฟแลนด์แบบโล่งๆนะครับผมเป็นไฮไลท์นะฮะก็นี่เลยนะครับเราต้องกดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผมในส่วนของ Free Fire ธรรมดานะครับเราต้องกดเข้ามาที่โต๊ะทำงานของฉันนะครับอ่ากดเข้ามาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ นี่ครับทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันจะมีอ่าเขียนว่าติดตามแผนที่แล้วนะครับให้เรานะครับคลิกเข้าไปตรงนี้หนึ่งทีนะครับแล้วก็ เอาโค้ดมาวางนะครับแล้วก็กดค้นหาเลย อ่ากดค้นหาเสร็จปั๊บนะครับผมให้เรานะครับ กดติดตามนะโดยที่เรากดดาวนะฮะอันนี้คือทำใน Free Fire ธรรมดานะครับผมทุกคน ให้เรากดติดตามก่อนนะครับถ้าเราไม่กดติดตามเราจะสร้าง map map นั้นไม่ได้นะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวพี่ได้พาไปดูนิดนึงนะครับ map ของพี่เนทก็จะเป็น map โล่งๆนะทุกคนนี่ เป็นโล่งๆไฮไลท์นะครับผมพี่เนทเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวันก่อนนะครับผมแล้วก็ลงคลิปไปแล้วก็แจกโค้ดไว้ด้วยนะครับนี่ก็ใครที่สนใจอยากจะเล่นเดี๋ยวพี่เนทแปะให้อีกนะครับผมใต้คลิปนี้สำหรับน้องๆคนที่เล่น Free Fire ธรรมดานะครับก็มาเอาโค้ดนี้ไปเล่นกันได้เลยนะครับผมไปสร้างห้องกันได้นะครับอ่ะออกเลยนะครับผมออกมา ต่อ พอเรากดติดตามแล้วนะครับผมพอเรากดติดตามแล้วนะครับให้เรากดสร้างห้องได้จากตรงนี้เลยก็ได้นะครับผมหรือว่านะครับหรือว่าให้เราไปสร้างห้องธรรมดาตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ากดเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับกดเลือกไปที่ Custom นะครับแล้วให้เราเลือกมาที่โหมด คราฟแลนด์ ตรงนี้นะครับ คราฟแลนด์ New นะฮะไอ้นี่คือ Free Fire ธรรมดานะครับผมพี่ย้ำก่อนเลยว่าเป็น Free Fire ธรรมดานะครับมันไม่ได้ max นะทุกคนอ่า แล้วก็กดสร้างห้องไปเลยนะครับอ่าทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับผมมีประเภทแผนที่อยู่นะครับ ที่เราไปกดดาวเมื่อกี้ใช่ไหมให้เราเลือกไปที่นี่ครับติดตามแผนที่แล้วนะครับมันก็แค่ ขึ้นมาให้ข้างข้างล่างนี้นะครับผมเราจะเล่นแบบไหนก็มาเลือกกันเลยนะครับผม map ส่วน map โล่งของพี่เนทเมื่อกี้ก็คือ map อันนี้นะฮะอ่าคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บให้เรากรอกรหัสผ่านนะครับ ในส่วนของระดับสูงนะครับผมในการสร้างห้องนะครับพี่เนท ก็จะมาบอกวิธีการสร้างห้องให้แบบเลือกปืนได้นะครับ ก็คือให้เรากดเข้ามาที่ระดับสูงตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เรากดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมบนขวามือนะครับอ่าเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เราจะเล่นปืนอะไรบ้างนะครับ ผมก็ติ๊กนะครับอ่าเราไม่เอาอะไรติ๊กออกนะครับ หรือว่าเราจะเล่นอะไรก็ติ๊กไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะเล่นโหมด อ่า snipe ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็น snipe อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เราไม่เอา เอ็ก เอ็ม แปด เราก็เอาออกนะครับอ่าติ๊กออกไปติ๊กออกไปอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่าเศรษฐกิจตรงนี้เห็นไหม ไอ้นี่คือเงินในระลอกแรกนะครับ ผมหรือว่าเกมแรกนั่นเองนะครับ เงินเริ่มต้นนะครับ ผมให้เราปรับ สามพัน ไปเลยนะครับ ผมส่วนต่างๆตรงนี้นะครับระลอกที่สองถึงระลอกที่สิบห้านะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรมันนะครับ ผมนะหรือว่าใครที่เอาไปจัดกิจกรรม หรือว่าจะเอาไป จัดกิจกรรมการแข่งขันอะไรแบบนี้นะครับ จะให้แบบทีมที่ชนะนะครับ บวกเงินเพิ่มเข้าไปอีกก็ปรับเปลี่ยนกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ผมอ่ะพอเราสร้างเสร็จนะครับ พอเราทำเสร็จปั๊บนะครับ ให้เรากดยืนยันได้เลยนะ แต่ว่าตรงนี้พี่เนทแนะนำนะครับ ผมใครที่เล่น map highlight เล่นดีทรง Desert อะไรแบบนี้นะครับ ให้เรา เลื่อนตรงนี้ไปให้แบบเงิน สามพัน เลยนะ แล้วก็ใครจะเอาเกาะสามก็กดไปกดเพิ่มได้นะ บวกสามเกาะสามอะไรแบบนี้ครับ ให้เราติ๊กเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เกาะสี่ก็ได้เกาะสามก็ได้นะครับ แล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ พอกดยืนยันเสร็จเห็นไหมไอ้ตรงนี้พี่เนทไม่มีไม่มีอ่าไม่มีไม่มีบัตรนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการสร้างห้องนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมพี่เนทมาตอบคำถามให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนที่เล่น Free Fire ธรรมดานะครับ สร้าง map ได้หรือเปล่า สร้างไม่ได้นะครับผมแต่สามารถเล่น map ของคนอื่นได้นั่นเองนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายนะ
Time to slice and dice.